ครับสวัสดีครับพี่ผมพี่กำธรนะครับ อ่า วันนี้ก็ จะมาสาธิตวิธีการลิน ลินนะครับ อ่า วิธีการลินนะครับ ใครสนใจก็มาเรียนได้นะครับ พร้อมสอนนะครับ พร้อมสอน อ่า ดูครับ อ่าสาธิตวิธีการลินนะครับ อ่า สมมติจะมือเขย่าครับ อ่า เราเราเป็นผู้ลินมาครับ อ่า อ่า กักสี่เอียวครับ สี่สองหกอ่า จะมือเขย่าแล้วเราก็ลินมาครับ เต็งสองครับเปิดนี้เต็งสอง อ่าสองห้าเอียว อ่า อันนี้โดยการวิธีวางพื้นนะครับอ่าสมมุติเจ้ามือเขย่าครับอ่าไปแล้วเจ้ามือเขย่า อ่าเราคนแทงครับเราก็ลินมาครับอ่าอันนี้สอนเฉพาะคนแทงนะ คนแทงได้เจ้ามือได้นะ อ่าเต็งห้าเต็งหกครับโต๊ะหกห้าครับเปิดนี้ หก ห้าห้าครับอ่า ดูครับแม่นนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับโดยพี่กำธรครับเจ้าเก่าคนเดิมนะครับ อ่า อ่าดูครับอ่าลินนะอ่าสมมติเขาก็ลินมานะครับอ่า อ่า อ่ากักครับอ่า กักห้าสามครับ อ่าได้ผิดไปตาหนึ่งนะ เต็งหกครับเต็งหกไปนี้เต็งหก หกหกเอียวครับอ่ามันมันมีผิดได้นะผมบอกให้แต่ว่ามันก็จะถูกมากกว่าผิดนะ เต็งห้าครับ ห้าห้าห้าครับเนี่ยอ่าหวานเจี๊ยบ อันนี้แบบวางพื้นนะผมบอกให้นะ อันนี้แบบเล่นแบบเล่นแบบพื้นเลยนะอันนี้นะ อันนี้แบบวางพื้นนะบอกให้ เต็งห้าครับเปิดนี้เต็งห้า โต๊ะห้าเอี่ยวกับห้าสี่ถูกอย่างละหู อ่าเต็งห้าครับถูกตัวเดียวนะ อ่า เต็งหกครับเปิดนี่เต็งหก หกห้าสองนะครับอ่าน่ะ อ่าพี่กำธรก็ฝากไว้ด้วยครับว่าเออเวลาอ่า วางพื้นถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับอ่าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับก่อนปีใหม่นี้ผมรับสอนจันทร์ถึงเสาร์นะครับ อ่าที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ครับอย่าโทรมาเล่นนะครับผมรับเฉพาะคนที่จริงจริงเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมฝากไปแล้วครับฝากไว้ด้วยครับ